สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วสำหรับการรีวิวรถตู้เรามีรถตู้เข้ามาใหม่ ตัวนี้ก็จะเป็นนิสสันเออแวนปี สองพันสี่ นะเครื่องยนต์ดีเซล สามพัน ซีซี นะเครื่อง Direct Injection ก็ดูรถกันได้ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะปักใต้นะสำหรับท่านใดที่อยู่ใกล้เคียงนะฮะ ก็คันนี้แอร์เย็นทั้งระบบนะเครื่องช่วงล่างดีนะเดี๋ยวตอนท้ายคลิปเรามาดู นะฮะก็ราคาขายคันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทครับผมซื้อสดเราก็ลดกันได้อีก เดี๋ยวเรามาชมรีวิวเจ้าของว่าเขารีวิวมาให้ผมนะฮะเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไว้นะสำหรับท่านใดที่อยู่ใกล้เคียงจังหวัด นะฮะนครเดี๋ยวเราฟังเสียง
เปลี่ยนล้อแม็กมาใหม่แล้วครับ
รีวิวกันครับผม
แม็กเพิ่งเปลี่ยน ใช้ได้หมดครับ มี ระบบแอร์ใช้ได้หมดเลยนะครับ ผมรับประกันครับผมระบบแอร์ระบบเครื่องเดี๋ยวผมติดเครื่องให้ดูครับ ฟังเสียงเครื่องครับ เลขไมล์ครับเลขไมล์อ่า สี่แสน หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ดกิโลครับเลขไมล์ นะครับ ระบบแอร์ใช้ได้หมดปกตินะครับ เครื่องเสียงใช้ได้ อ่า ภายในครับด้านหลังภายในครับ หลังคา แอร์เพิ่งทำมาใหม่ครับใช้ได้ทุกตัวเลยครับด้านหลัง อ่า ช่วงล่างแน่นนะครับ ประตูไม่เปิด นะครับ อ่าระบบจอ แอร์ใช้ได้นะครับแอร์แอร์เย็นนะครับ แอร์ใช้ได้หมดเลยผมรับประกันเรื่องแอร์ระบบจอ จอทีวีใช้ได้หมดนะครับ จอจอเดี๋ยวผมปิดสวิตช์อยู่เออ โอเคครับระบบจอใช้ได้นะครับ สมราคาครับสมราคาผมความรู้สึกผมผมว่าสมราคานะครับ โอเคครับ